ธนัทชัยวชิรศักดิ์หรือนัทกรุงสยาม เขาเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนวัดเบญจมาบพิตรและเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง เมื่อครั้งที่เข้าแข่งขัน และได้รางวัลแฟนพันธุ์แท้จตุคามรามเทพเมื่อปี สองพันเจ็ด ด้านงานพิธีกร คุณนัทรับหน้าที่พิธีกรมาแล้วหลายรายการ และในวันนี้เขาพร้อมแล้วกับการพาพวกเราไปบุกตะลุย คุยกับเยาวชนคนรุ่นใหม่ ในรายการวาไรตี้ทีน
ถึงเลือกที่จะมาเรียนเกี่ยวกับเทคนิคที่จะมาเป็นผู้ช่วยแพทย์และพยาบาล ที่อื่นแล้วมีที่อื่นไหม
ที่ข้อพับข้อพับค่ะ
ตรงนี้ ข้อพับตรงนี้
ค่ะปริญญาตรีได้อีก
ยังต่อปริญญาตรีได้อีก
ค่ะ
อ่าฮะสามารถพอจบปุ๊บก็ไปทำงานได้เลย
ค่ะ
ไม่ต้องหางานว่างั้นเถอะ
ยังสามารถยังตอบหายากมันจะหายาก
เออดีดีแล้วดีแล้วหายากอย่ายุ่งมันเนี่ย อ๋อนี่นี่คือนี่คือการสอน
ค่ะ
เบื้องต้น ปั๊มหัวใจยังไงในท่ายังไงอ่ะสมมติว่ามีมีคนอย่างเงี้ยนอนอยู่บน
ก็จับแบบนี้แล้วก็แบบตั้งตาลงมา
คนลงมาแล้วก็
ตรงนี้
เยื้องลงมา
สักสาม สามแล้วก็ตั้งลงมา
เลี้ยงลงมาจากใต้นม
ก็ท้ออยู่นะคะ แต่ว่าบางครั้งหนูก็คิดว่าเออหนูอยากเป็นตัวอย่างให้น้องๆรุ่นต่อไปให้รู้ว่าเออมาที่นี่เราไม่ได้แค่มาเป็นแค่ผู้ช่วย แต่เราเป็นมากกว่าผู้ช่วยค่ะคือการให้บริการ
อืม
คนที่เราไม่เคยรู้จักเราให้ทำให้เขาหาย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ วาไรตี้ทีน ครับ วาไรตี้มันๆของคนที่ยังมีวัยและหัวใจเป็นทีน เช่นคุณครับ วันนี้ผมยังอยู่ที่โรงเรียนเมธารักษ์การบริบาลนะครับ ซึ่งหนังสือที่ผมถืออยู่เนี่ยนะครับ ก็คือหนังสือไคโกแอนเมธารักษ์ครับ เป็นหนังสือที่บอกถึงโครงการการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยญี่ปุ่น ระหว่างเมธารักษ์กับประเทศญี่ปุ่นครับ ซึ่งที่นี่จะมีน้องๆกลุ่มหนึ่งครับ ซึ่งตั้งใจเรียนเฉพาะ โครงการนี้เพื่อที่จะไปเรียนต่อและทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นครับ เดี๋ยวผมเชิญท่านผู้ชมไปฟังทัศนคติของเขาครับว่าเขามีเหตุผลอย่างไรในการที่เขาต้องการที่จะไปศึกษาต่อที่ประเทศญี่ปุ่นครับ เชิญครับ เอาละครับตอนนี้ผมอยู่กับน้องๆที่ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเมธารักษ์นะครับน้องๆทั้งสี่ท่านนี้เป็นน้องๆหลักสูตรที่เรียน
ค่ะ
เรียนที่นี่หกเดือน
ค่ะ
แล้วก็ทำงานต่อที่นี่เลย
ค่ะ
เพราะจะมีอีกหลักสูตรหนึ่งที่เรียนที่นี่หกเดือนปุ๊บก็สามารถที่จะไปถ้าเกิดทำกิจกรรมครบหรืออะไรไงตามเกณฑ์เขาก็จะสามารถไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่นได้
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ซึ่งผมจะไปคุยกันในภายหลัง
ค่ะ
ค่ะ
นะแต่ของเราเนี่ยคือเรียนที่นี่ปุ๊บก็สามารถทำงานต่อในโรงพยาบาลในในกรุงเทพหรือในที่ที่เราจะไปได้เลยถูกไหมฮะ
ค่ะ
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 นะเบื้องเบื้องต้นเดี๋ยวก็ให้น้องๆรบกวนแนะนำตัวสวัสดีกับท่านผู้ชมก่อนเชิญครับ
สวัสดีค่ะชื่อนางสาวสุชาดาทองพรหมค่ะชื่อเล่นติ๋วค่ะ
น้องทิว
ติ๋วค่ะ
ติ๋วสุชาดาถวายข้าวพระเจ้านะชื่อเราอ่ะน้องติ๋วติ๋วอ่ะ
สวัสดีค่ะฉันชื่อนางสาวนิตยาพรค่ะชื่อเล่นชื่อแป๋วค่ะ
น้องแป๋ว อืมถัดมา
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวธิดาธารวโดดมชื่อเล่นชื่อจีจี้ค่ะ
น้องจีจี้อ่าฮะ
สวัสดีครับ ผมนายสราวุฒิ พันชัย ชื่อเล่นชื่อป๊อป
น้องป๊อปนะฮะ น้อง น้องติ๋ว น้องแป๋ว
ค่ะ
น้องจีจี้น้องป๊อป ทำไมถึงทำไมถึง เลือกที่จะมาเรียนเกี่ยวกับ เทคนิค มาเป็นผู้ช่วยแพทย์และพยาบาล เอาใกล้ๆก่อนเอาตรงนี้เอาตรงนี้
ก็ที่เมธารักษ์ค่ะจบแล้วมีงานทำได้เลยค่ะแล้วก็สามารถเรียนต่อปริญญาตรีในสายที่เราต้องการได้ค่ะแล้วก็ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยค่ะ
อือฮึ อืมคือหมายความว่าเลือกเรียนเกี่ยวกับเรื่องเอ่อเทคนิคตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าในขณะที่เราเรียนก็ไปฝึกงานที่โรงพยาบาลจริง
ค่ะ
ค่ะ
และสามารถพอจบปุ๊บก็ไปทำงานได้เลย
ค่ะ
ค่ะ
คือไม่ต้องหางานว่างั้นเถอะ
ยังสามารถเรียนต่อปริญญาตรีได้อีก
ค่ะ
ยังต่อปริญญาตรีได้อีก
ค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็เหมือนส่งตัวเองเรียนไปอีกอย่าง
อ๋อหมายความว่าพอจบหลักสูตรหกเดือนที่นี่ปุ๊บก็ไปทำงานที่ตรงโรงพยาบาลจริงแล้วก็
ค่ะ
เรียนต่อได้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราทำไมถึงเลือกเรียนอันนี้
เพราะว่าทางบ้านเขาก็ขาดแคลนเนาะเป็นลูกชาวไร่ชาวนาก็เลยต้อง
อุ๊ยชาวนาหน้าตาดีอย่างนี้เลย ถ้าชาวนานี่น่าจะ อ่ายังไงยังไงอ่า
เป็นลูกชาวนาพ่อแม่เขาก็ทำไร่หากินไปวันๆแล้วก็เลยมีพ่อพี่น้องสามคนที่แต่งงานน้องยังเรียน
อืมอืม อืม
สูงเสียหนูคนเดียวที่ ต้องใช้ตังค์เยอะที่สุด
อืม
แล้วแม่บอกว่าเออไม่ต้องไปเรียนแล้วล่ะไม่มีตังค์ไม่ต้องไปเรียนแต่พอเมธารักษ์เขาไปแนะนำก็ตัดสินใจโดยที่
อืม อืม ที่โรงเรียนที่ไหนที่ไหน
โรงเรียนบ้านกาดวิทยาคมอำเภอแม่วาง
จังหวัด
จังหวัดเชียงใหม่
โอ้ที่นี่เขาไปไปไปแนะแนวที่นั่น
ค่ะ
อ๋อ
ที่นี่เขาเป็นแนะแนวทั่วประเทศไทยเลยเนาะ
เออเออไปทุกโรงเรียนที่ไปได้มันก็ไปหมดนะวะนะ
ค่ะ ค่ะทุกภาค
ค่ะ
ทุกภาค
อืมอืมอืมแล้วเราก็เห็นแสง
ค่ะ
อืม เสร็จแล้วทางเราทำไมถึงเลือกที่จะมาเรียนเกี่ยวกับผู้ช่วยแพทย์และพยาบาล
เรียนสายวิทย์คณิตมาใช่ไหมครับแล้ว
อ่า
ที่จริงก็อยากไปพวกทางแพทย์
อืม
แต่คือเกรดเฉลี่ยมันไม่ได้
เกรดเฉลี่ยมันไม่ได้เลยทีเดียวนะ รับรองว่าแน่นอนผมว่าไม่ไกลจากอุดรหรืออะไร
ก็คือมันไม่ไม่ถึงเกณฑ์ของเขาไง
อ่า
ก็เลยได้ข่าวตรงนี้มาก็คือก็มีสิทธิ์เหมือนกันแล้วก็เราก็คือเราเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ยด้วย
เรียนต่อได้คือถ้าเกิดเราเรียนตรงนี้ไปหกเดือนแล้วเราสามารถที่อาวุธตรงนี้ การรับรองที่นี่ได้รับการรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการถูกไหม
ค่ะ
ไปสอบ แพทย์ได้พยาบาลไปทุกระดับได้ถูกต้องไหม
ก็มีคณะที่เราจะเรียนต่อมา
อ่าอ่าอ่านี่นี่คือนี่คือเหตุผลที่เราตัดสินใจมาเรียนที่นี่
ค่ะ
แล้ว แล้วหลักสูตรที่นี่เป็นยังไงบ้าง
ก็ คือจะบอกว่ายากก็ยากแหละเพราะว่าไม่เคยมีพื้นฐานแบบนี้มาก่อน
อืม
ต้องได้ท่องศัพท์แพทย์
อืม
วันละห้าคำสิบคำ
อืม
แบบที่ยากๆไม่เคยท่องมาก่อนไม่เคยเจอมาก่อนเงี้ย
อืม ใช่
ยาก
ยากมากเขียน
ทั้งเขียนทั้งจดท่อง
แล้วบางครั้งเรียนปุ๊บได้ศัพท์แพทย์ปั๊บเราก็ต้อง
ปฏิบัติเลยอืม
ท่อง สิบนาทียี่สิบนาทีก็ต้องไปท่องให้อาจารย์เขาฟังแล้วโดยกันต้องสะกดทีละตัวทีละตัว
อ่าอ่าอ่าสะกดเหมือนเหมือนเราเรียนภาษาอังกฤษ
ใช่
ค่ะ
สมัย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เด็กๆแต่เป็นศัพท์แพทย์
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งผมว่าน่าจะยากกว่า
ค่ะ
ยาก
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ยากค่ะ แล้วก็เทคนิคการทำแต่ละอย่างขั้นตอนในการ
ถ้าไม่
มันค่อนข้างที่จะละเอียด
เห็นเบื้องต้น ในในหลักสูตรที่ที่นี่เรียนและสอนก็คือว่าสามเดือนแรก
ค่ะ
เรียนอยู่ในห้องเรียน
ค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นค่อยไปฝึกงาน
ค่ะ
ใช่
อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้สามเดือนแรกเราก็เราก็เรียนอยู่แล้วใน
ค่ะ
ค่ะ
ห้องเรียนเนี่ยแล้วเป็นยังไงบ้างในชีวิตที่ที่สามเดือนแรกเนี่ยสองเดือนกว่าเนี่ยที่ที่มีหลักสูตรเรียนในห้องเรียนของเราเป็นยังไงบ้าง
แรกๆเข้ามาก็แบบเก่งค่ะแบบเพื่อนก็ไม่มีแล้วก็ไม่มีพื้นฐานทางด้านเนี้ยค่ะ
เดี๋ยวเรียนสายอาชีพปวชเกี่ยวกับแผนกอะไรตอนนั้น
ค่ะ คอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ
คอมพิวเตอร์ธุรกิจ แล้วก็มาเลือกที่จะเป็นผู้ช่วยแพทย์และพยาบาลก็มาเรียนที่นี่ตัดสิน
ค่ะ
ค่ะ
ใจยังไงอ่ะ
ก็แบบ อยากแบบเรียนด้วยทำงานด้วยอะค่ะก็เลยเลือกที่จะมาเรียนที่นี่
อ๋อ อืมของเราพอมาถึงตรงนี้มาเรียนแล้ว พอมันมีอุปสรรคปัญหาเรามีไหม
มีค่ะ
อะไร
ก็ บางทีก็แบบ เพื่อนที่อยู่ด้วยกันบางทีก็เข้ากันไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะก็แบบ
อืม
ปรับตัวเข้าหากันนะคะก็โอเคขึ้นนะคะ
อืมอืม
เรียนก็แบบยากแต่ตอนนี้ก็โอเคค่ะ
เวลายากเราทำยังไงให้มันให้เราเข้าใจง่ายๆ
แบบ
ก็นั่งจับกลุ่มกันตั้งใจอ่าน
ตั้งใจนั่งจับกลุ่มใจกะนั่งจับกลุ่มด้วยกันนะคะคนที่ได้ก็แบบแชร์กันนะคะ
หมายถึงว่าหลังจากที่เลิกเรียนแล้วหรือว่าในขณะที่เรียน
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยก็เลยต้องต้องคือใส่ใจมากขึ้น
ค่ะ
พอหลังจากเลิกเรียนก็ต้องไปจับกลุ่มสนทนาเรื่องเรื่องที่เรียนกันหน่อยปั๊มหัวใจยังไงในท่ายังต้องตรงไหนของหน้าอก หน้าอกสุภาพบุรุษ
ค่ะ
วัดจากใต้นอกจากนอกจากอันนี้เขาเรียกอะไรนะ C นะ
ซี พีอาร์
ซี พีอาร์
ซี พี อาร์อ่าแล้วมีมีอะไรอีกที่เขาเขาสอนอะไร
มี
มี
อ่า
ระบบต่างๆของร่างกาย
อ่าสัดส่วนต่างๆระบบต่างๆ
แล้วก็การเบนบาสอาบน้ำผู้ป่วยบนเตียง
เบสบาส
ค่ะ
ค่ะ
อาบน้ำผู้ป่วยบนเตียง
มาที่นี่เราไม่ได้แค่มาเป็นแค่ผู้ช่วยแต่เราเป็นมากกว่าผู้ช่วยค่ะคือการให้บริการ คนที่เราไม่เคยรู้จักเราให้ทำให้เขาหายดี
อ๋อฮะ
ถ้าเวลาเราไม่สามารถวัดได้เราก็
ผมผมผมทำถูกไหมที่จับอย่างนี้ป่ะ
ไม่ค่ะมันต้องจับอย่าง
ใช่ไหม
จับแบบนี้
นี้
ไหนขออนุญาตขออนุญาตเอาละเดี๋ยวผมให้สาวแดดเนื้อต้องตัวนิดนึงทำยังไงทำยังไง
จับ
ไม่แต่ปกติคือถ้าเกิดถ้าเกิดผมผม
ถ้ากับทำหน้านี้ก็
แล้วอย่างนี้
ค่ะ
อ๋อจับอย่างนี้
จับได้หลาย
หลายจุดค่ะ
ค่ะหลาย
เอานอกจากข้อมือแล้วที่อื่นแล้วมีที่อื่นไหม
ที่
อืม
คอพับด้วย
ที่ข้อพับ
ตรงนี้
ค่ะ
ข้อพับตรงนี้
ค่ะที่
แล้วก็ที่ขมับ
ขมับ
ขมับแล้วก็ที่นี้ด้วยใต้ท้อง
ไ
ให้ทอง
อ๋อเฮ้ยเออใช่เนอะเพราะตรงนี้เวลามัน
ค่ะกรรไกร
เวลาผมปวดหัวมันจะปุ๊บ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 เนอะ
เวลาปวดหัวเราชอบมาจับอยู่เนี้ย
อ่าฮะ
ค่ะ
แล้วแล้วตรงนี้
แล้วก็ที่ ขาหนีบทั้งสอง
หาไม่เจอ
เนี่ยจะจับอยู่เนี้ย
ที่เขาอ้วนก็จะหายาก
เจอแล้ว เจออะไรบอกว่าเจออะไร แล้วแล้วตรงไหนตรงไหนอีกครับ
แล้วก็ขาหนีบ
ขาหนีบทั้งสองค่ะ
ขานี่ขานี่ขานี่ขอโทษขานี่ตรงนี้
ค่ะ ขาหนีบกรรไกรค่ะแล้วก็
ค่ะ
อ๋อ
ขาหนีบที่ข้อเข่า
ข้อเข่าใต้ขาหนีบมี
ค่ะ ฝ่าเท้า
ฝ่าที่หน้าหน้าเท้าที่ตรงซอก
ฝ่ามือ
อันนี้อันนี้หัวแม่เท้าโป้
ฝ่า ค่ะ
แล้วจับตรงนี้ของ
ค่ะ
ค่ะ
ของหัว
แล้วก็ที่หน้าแข้ง
ต้องระวัง ที่หน้าแข้ง
ค่ะ หน้าแข้ง
หา
เออ
นี่หายากมาก
ยากมันจะหายาก
เออ ดีดีแล้วดีแล้วหายากอย่ายุ่งมันเนี่ย นะอ๋อนี่นี่คือนี่คือการสอน
ค่ะ
ค่ะ
เบื้องต้น มีอะไรอีกที่ที่ที่ทีเด็ดอีก ในการสอนที่เราไม่เคยเจอแล้ว
ก็ปฏิบัตินะที่ว่าการจูบ
การ ปั๊ม
ปั๊มหัวใจ
มีจูบด้วย
ซี พีอาร์
ซี พีอาร์ซี
ซี พีอาร์
พี
อ่าซีพี
ค่ะ
อาร์
อาร์ ปึ๊บปึ๊บ
ปั๊มหัวใจเราต้องปั๊ม
ค่ะ
อ่า
ให้ถูกถูก
ถูกตำแหน่งของมัน
ถูกจังหวะตำแหน่ง
ถูกตำแหน่งของหัวใจแล้วก็ท่าของมันต้องถูกการ เป่าค่ะ
เออเออ
เป่า
<laughs> Mouth to mouth
เออ
ค่ะเราต้องทำจริงทุกอย่างต้องจริง
เออเริ่มเลยฮะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวปั๊มปั๊มหัวใจยังไงในท่ายังไงอ่ะสมมติว่ามีมีคนอย่างเงี้ยนอนอยู่
แบบนี้แล้วก็แบบนี้แล้วต้องยืนขาขาแบบนี้แล้วก็ทำแบบนี้
ค่ะ
อย่างนี้
แขนต้องตึงค่ะแขนต้องตึง
ขาต้องตึงแขนต้องตึงต้องก็ทำแบบ
แขนผมต้องตึง
ก้นต้องหลังต้อง
นี้ หลังต้องตรงด้วย
ต้องใช้พลัง
ตรงค่ะ
ต้องใช้พลัง
หลังตรง
ค่ะ
แบบนี้แอนแบบนี้แล้วก็ทำแบบนี้แบบ
เออ
ทิ้งน้ำหนักตัว
นี้
อย่าอย่ายก
ต้องทิ้งน้ำหนักตัวห้ามยกแบบนี้
อย่ายกฝ่ามือค่ะ
ห้ามยกขึ้น
ค่ะ
คือคือกดแล้วใช้น้ำหนักตัวกดลงมาอย่างเงี้ยเหรอ
กดแล้วถึงแม้จะยกอย่างนี้ก็ไม่
ค่ะ
ข้อแขนก็ต้องตรง
ได้ค่ะ
อย่างนี้ก็ไม่ได้
ด้วยค่ะ
ข้อแขนนี่ต้อง
ข้อแขนต้องตรง
ข้อแขนต้องตรง
ตรง
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็ทำแบบนี้แบบนี้
แล้วก็แล้วก็โยกตัวลงมาอย่างนี้
ค่ะ
ค่ะ
หลังต้องตรงอีก
ค่ะหลังต้อง
ค่ะ
โอ้โหเหมือนผมกำลังจะได้ก๊อปยังไงไม่รู้
ตรง ใช่
เออ
ค่ะประมาณนั้นแหละค่ะ
อ่าฮะ แล้วแล้วแล้วต้องมีจำนวนครั้งไหมว่าต้องกี่ครั้งอะไรยังไง
สามสิบ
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 สิบ
ครั้ง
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 จะนับเป็นหนึ่งค่ะ
สามสิบแล้วก็นับหนึ่งสามสิบแล้วนับ
คือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สอง
สองค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยยังไงสามสิบครั้งหนึ่งสอง
แบบ
สาธิต
สาม
สาม
เลย
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อย่าเร็ว
สามสิบ
จนถึง
เกินถ้า
แล้วก็
สามสิบ
เร็วเกินค่ะ
หนึ่ง อย่าเร็วแล้วอย่าช้าค่ะ
ค่ะ
แล้วมันต้องต้องตรงไหนของหน้าอก
ต้องพอดี
ที่
ใต้
เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษนี่นมนี่เดี๋ยวขอโทษ
เยื้องเยื้องลงไป ค่ะ
ไม่ได้ทะลึ่งนี่หัวนม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วต้องยังไง
แล้วก็ใต้หัวนม
ใต้นมลงมาแล้วก็
ตั้งตาลงมา
เยื้องลงไป
เยื้องลงมา
สักสาม
เยื้องลงมาจากใต้นม
ค่ะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรไม่แตะได้ผมไม่ได้ทำซิลิโคน
ประมาณนี้
อย่างนี้
ของผู้หญิงนี่ใต้นมเลยแต่ของผู้ชายนี่ต้องจาก
ค่ะ สามนิ้ว
สามนิ้วแล้วค่อยใต้นม
แล้วก็เยื้องลงมา
เยื้องลงมาปุ๊บตรงนี้
ประมาณนี้ค่ะ
แล้วก็ปั๊ม
แล้วก็กดกดด้านข้างนี้เหรออ๋อแสดงว่าไอ้ที่ที่มันปั๊มตรงหน้าอกตรงนี้ไม่ใช่นะถูกไหม
แล้วก็ ค่ะ บางคนเขา
มันไม่ได้ปั๊มแบบนี้มันต้องปั๊มแบบนี้
ตรงตรงข้างบนอย่างนี้ อ่าฮะ
มาปั๊มตรงนี้มัน
มันจะ
มันไม่ใช่หัวเขา
ทำให้
กดไม่ถูกหัวใจตำแหน่งของหัวใจค่ะ
อาจจะทำให้คน
ต้องใต้นมลงมาสามนิ้วมือ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ด้านข้างเฉียงเฉียงด้วย
เฉียงลงมานิดนึง
ค่ะ
เออ
ลงมานิดนึงแต่อย่าเฉียงมากค่ะ
เออเอออ๋ออย่างนี้นี่นี่ในหนังนี่เขาลงตรงหน้าอกเลยนี้เลยผิดนะผิด
ค่ะ
ผิด
ผิดค่ะ
ผิดค่ะ
ผิดค่ะต้อง
บางคนเขาปั๊มตรงนี้ผิดค่ะ
เออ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 ผมผมได้ความรู้แล้วนี่ยืดอย่างนี้มือตรงตรง
แอนค่ะแอนค่ะแอนค่ะ
แอน
แอนด้วย
ค่ะ
แขนตรง
แอนหลังตรงแขนตรงแล้วแล้วกดลงด้วยน้ำหนัก
หลังตรงแขนตรง
ค่ะ
ตัว
น้ำหนัก
ค่ะ
ห้ามยก
ตัว ห้าม
ค่ะ
ห้าม
ห้าม
ยกค่ะ
ยก
ห้ามยกส้นมือด้วย
ค่ะ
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 แล้วก็ อย่างนี้นี้
ต้องเป็นจังหวะ
ค่ะ
เป็น
ด้วย
สามสิบครั้งถึงนับหนึ่ง
จังหวะ
ค่ะพอสามสิบแล้วนับสอง
ค่ะ
ถ้าเป็นหน้าอกสุภาพบุรุษ
ค่ะ
วัดจากใต้นมลงมาสามนิ้ว
ค่ะ
ค่ะ
เอียงนิดนึง
ค่ะ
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 ด้านซ้าย
ค่ะ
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 แต่ถ้าเป็นผู้หญิง
ใต้นม
ใต้
ได้นม
ขอโทษใต้ใต้เต้านมเลย
ค่ะ
เยอะลงมาเลยแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ปั๊มเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
เด็กผู้ใหญ่สามสิบครั้งเช่นเดียวกัน
มันแล้วแต่เนาะ
แล้วแต่
ค่ะ
ค่ะ
อ่าฮะ คือถ้าเป็นเขาเรียกอะไร
เด็กเด็กนี่เราต้องดูเด็กเด็กนี่ทำให้เหมือนเด็กแค่สองนิ้วค่ะ
มันไม่เหมือนกัน
สองนิ้วกดลงแบบนี้
สองนิ้วกดลงไปค่ะ
แค่นี้
แล้วก็มือเดียวด้วยค่ะ
ค่ะ มือเดียวแล้วต้องแอน
ยังไงยังไงยังไง
มือเดียว
มือแบบนี้แล้วก็
กดค่ะ
อย่างนี้หรือต้องตึงเหมือนกันไหม
ค่ะ
ค่ะตึงค่ะ
ก็ต้องตึงค่ะ
อืออืออ๋อถ้าเด็ก
แขนนี้ก็ต้องตึงแบบต้องแอนค่ะต้องมีพลังมือนี้ต้องมีพลัง
ค่ะ แขนต้องมีพลัง นิ้วนิ้วเนี่ยต้องมีพลัง
นิ้วต้องแข็ง
ค่ะเพราะเด็กนี่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อน
โอ้ อ๋ออ๋ออ๋อ
มันไม่เหมือนคนใหญ่
อืมแล้วถ้าเป็นคนแก่เหมือนเด็กไหม
ผู้ใหญ่
ผู้สูงอายุ
ก็คนแก่คนแก่ก็ทำเหมือนผู้ใหญ่เหมือนกัน
ผู้สูงอายุ
ปั๊มปกติค่ะ
อ๋อทำเหมือน ตามปกติ
ความปกติค่ะ
อ๋อ เอาละครับคราวนี้
แต่มันอยู่ที่จังหวะด้วย
แหม่ผมรอแล้วครับใครมาผมจะว่าไม่ จะขออนุญาตนะครับร้อนนิดนึง อ่าแล้วนอกจากนอกจากอันนี้เขาเรียกอะไรนะ C นะ
ซี พี
ซี พี
ซี พีอาร์
อาร์
อาร์
อ่าแล้วมีมีอะไรอีกที่เขาเขาสอนอะไรอีก
มี
อ่า
ระบบต่างๆของร่างกาย
อ่าสัดส่วนต่างๆระบบต่างๆ
แล้วก็การ
เบสบาส
ค่ะ
ค่ะ
อาบน้ำผู้ป่วยบนเตียง คือ
การดูด
ดูเสมหะ
ดูดเสมหะ
เสมหะ
ดูดยัง
ค่ะ
เซม
ไงฮะ
คือเซม
การต่อเข้าไปใน
ลำคอ
ลำคอคือเข้าทางปากนี่ต่อ
ค่ะ
ค่ะ
เข้าไป
แต่ก่อนจะเข้าเราต้องวัด
เจ็บไหม
ต้องวัดก่อนนะ
วัดขนาดความกว้างลึกของอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ตัวที่หูอืมใช่ค่ะ
จากหูไปแล้วก็หย่อนลงไปแต่ถ้าใส่การให้อาหารทางสายยางก็วัดเยื้อนไปเหมือนเดิมแล้วก็เยื้อนลงมาที่
กระเพาะ
กระเพาะอาหาร
จ้าอันนี้เป็นสิ่งที่ผมไม่ปรับไม่โปรดปรานและไม่ปรารถนา อย่างยิ่ง คือเปลี่ยนเป็น mouth to mouth แทนได้ไหมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอา mouth มาโทษข้าม mouth to mouth เป็นยังไงเนี่ย mouth to mouth ที่วิธีที่ถูกต้องนี่เราทำยังไง
ต้องสูดลมหายใจก่อนหนึ่งครั้งแล้วก็
สูดลมใจให้ลึกแล้ว
ลึกแล้วก็
ลึกแล้วก็
ก็ปล่อยลง
เป่า
เป่า
ไปค่ะ
แล้วก็
อ๋อ ไว้พอเลิกเรียนมาก็มานั่งห้องที่เป็นสมุดแต่ละคนมีหมด
ค่ะ
ค่ะ
เออเราทำตัวอย่างให้ทั้งรุ่นน้องแล้วก็น้องในครอบครัวเรา
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เราเอาสิ่งที่เราเรียนเนี่ยไปช่วยบ้านเราคนรอบข้างเราได้
ค่ะ
อ่า mouth to mouth ที่วิธีที่ถูกต้องนี่เราทำยังไง
คือเราต้อง เป่าให้ลมท้องของเพื่อน
อ่าท้องของผู้ป่วย
พองขึ้นมาค่ะ
ผู้ป่วยพองมา
อ่า พองขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
อ่าเป่าโดยการยังไง
เป่าสองครั้งแล้วก็ค่อย ซี พีอาร์ใหม่
พูดพูดสองครั้ง
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
ไม่ใช่พูดติดต่อกันต้องสูดลมหายใจก่อนหนึ่งครั้งแล้วก็
สูดลมใจให้ลึกแล้ว
ลึกแล้วก็
ลึกแล้วก็
ก็ปล่อย
เป่า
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 ลงไปค่ะ
แล้วก็อีกครั้งนึงก็สูดลมหายใจลึกๆแล้วก็เป่า
อ่า อ่ะผมเห็นในในในหนังบางทีเขามีปิดจมูกก่อนแล้วอ่าจริงไหมต้องปิดจมูกเขาก่อนไหมต้องปิดจมูกผู้ป่วยก่อนไหม
ปิดค่ะ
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 ปิดค่ะปิดแล้วก็
ดัน
ดัน
เชิดหน้าขึ้น
เชิดหน้าขึ้น
อ่าอ่า ทำทำให้ดูหน่อย คือจะให้ทำผมก็เกรงใจ
ค่ะ
โอ้ยมันทำยาก
อ่าไหนลองลองถ้านอนนอนสินอนเออนอนแล้วยืนอ่าปิดยังไงปิดยังไง
เขาต้องยืนฝั่งนี้
อ่า
ห้านิ้วใช่ไหม แบบนี้
ปิดอย่างนี้
อย่างนี้นะ
แล้ว
ปิดแล้วก็ให้อ้าปาก
แล้ว
แล้วก็ปะแบบเป่าพูดลง
เป่า
อ๋อคือคืออ้าปากเพื่อนแล้วปากคือ
ไป
ค่ะ
จะต้องปิดอย่างนี้
ค่ะ
แล้วเอามือมือ
เชิดหน้าขึ้นเล็ก
มือ
มือ
เชิญนะ
น้อยค่ะ
เชิดหน้า
มือ
ให้ลม
ขึ้น
อย่าจับ
มันเข้า
ขึ้นมา
คางแต่มือต้องดันเพราะว่าถ้ามือจับคางมือจะไปปิดหลอดลมของ
คอ
เออ
เพื่อนค่ะ
ดันให้เชิดหน้าขึ้น
เพื่อนค่ะ
ค่ะ
เออแต่ให้เปิดปากไว้เออแล้วก็อย่าให้ปิดหลอดลม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วหายใจของเราให้เต็มที่แล้วเป่าลงไปให้
ค่ะ
ค่ะ
ท้องพองออก
ค่ะ
ค่ะ
สองครั้ง
สองครั้ง
แล้ว
ถึง
แล้วก็มา
ค่อย
แล้วก็ซี
ปั๊ม
พีอาร์
ซีพีอาร์
ปั๊มหัวใจ
ซี พีอาร์ปั๊มหัวใจ
ใจ
สามสิบ
ค่ะ
สามสิบหนึ่งแล้วก็มา
จึงนับหนึ่ง
ค่ะแล้วก็มาเป่าใหม่อีกสองรอบ
เป่าอีกหนึ่ง
มาเป่าใหม่อีกสองครั้ง
ค่ะ
ค่ะ
หมายความว่าสองครั้งคือเป่าอีกสี่สี่สี่ปืดว่างั้นถูกไหม
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็มาซี
แต่
พี อาร์ อีก
ค่ะแต่
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าบางคนที่คุณหมอบางคนไข้บางคนที่เขาพก Ambu bag เครื่องช่วยหายใจเขาก็ไม่สามารถไม่ต้องเป่าปากเราก็ได้ค่ะ
อ่าอ่า เอ่ออย่าง
ใช่
นอกจากนอกจากการที่จะช่วยเขาเรียกอะไรเมื่อกี้เนี่ยเป่าเป่าปากเหรอหรือเขาเรียก
ค่ะ
แคม บูเบ
mouth to mouth นะ
ค่ะ
ก็จะมีเครื่องอะไรนะที่เราบอกเมื่อกี้นี้เครื่อง เป็น เครื่องช่วยหายใจ
ค่ะ
สำหรับคนที่หมดสติใช่ไหม
ค่ะ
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 คนทั่วไปอย่างผมมีสติที่ผมเอามาหายใจได้ไหม
ก็แล้วแต่จะทำไหมคะ
อย่าทำเลยนะ เดี๋ยวจะหมดสติแล้วก่อนนะ ก็สำหรับสำหรับเมื่อสักครู่ที่อธิบายไปก็มีวิธีปั๊มหัวใจ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ามีวิธีปั๊มหัวใจทั้งทั้งเด็กๆที่สองนิ้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ ตรงๆสามสิบครั้ง
ค่ะ
มีวิธี เป่าลมเข้าไปในปอด
ค่ะ
ในท้องหรือ mouth to mouth ที่เข้าใจง่ายๆ ถ้ามีเครื่องช่วยด้วย
ค่ะ
Air Book Black
Ambu bag ค่ะ
แอมโบแบ็ก
Air Book Black อ่าฮะแล้วก็หลังจากนั้นมีมีอะไรอีกมีสอนเลย
Ambu bag การอาบน้ำเด็ก
อาบน้ำเด็ก
การให้นมเด็กการห่อตัวเด็ก
ให้นมเด็ก อืมอืม
การอุ้มที่ถูกวิธี
การอุ้มถูกวิธี นอกจากหลักสูตรที่นี่สอนเรื่องการแพทย์แล้วเกี่ยวกับผู้ช่วยการแพทย์แล้วยังมีหลักสูตรอื่นอีกเช่น
ค่ะ
เซอร์
Service Mind
Service Mind service
Service Mind Service Mind คือ
ค่ะ
คือ ยิ้มแย้ มีการยิ้มแย้มทักทายลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมีความกระตือรือร้น
อ่าอ่า อ่าฮะ
ความรวดเร็วครบถ้วนมีคุณภาพ
อ่าฮะ
มีคุณค่าความประทับใจ
อ่าฮะ
แล้วก็มีความสุภาพอ่อนโยน
อ่าฮะ
ความอดทนเก็บอารมณ์
อ่าฮะ
แล้วก็มีความเชื่อยืนยันยอมรับ
อ่าฮะ
แล้วก็การให้ความสำคัญแล้วก็อุทิศตนครับ
ประมาณเก้าข้อนะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งที่ผมเห็นนี่คือสมุดที่อันนี้น้องจะมีทุกคนใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งพอเริ่มเข้ามาเรียนปุ๊บแค่นี้สมุดเลคเชอร์
ใช่
ค่ะ
มีก็ต้องเอามาท่อง
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมคือคืออะไรที่เราเป็นความสำคัญจดไว้จดไว้พอเลิกเรียนมาก็มานั่งท่องนี่เป็นสมุดแต่ละคนมีหมด
ค่ะ
ค่ะ
เออนี่คือ ต้องเรียนท้อถอยกันไหม
ก็มีบ้างค่ะ
ก็มีบ้างค่ะแรก
อืมทำยังไงถ้าเกิดเราท้อถอยเราทำยังไง
ก็แบบคิดถึงอนาคตอะค่ะ
อืม
แล้วก็สู้ต่อไป
คิดถึงอนาคต
นึกถึงงานที่เราทำ
ค่ะ
ว่าเราจะต้องทำให้สำเร็จและสู้ต่อไปแล้วเราล่ะ
นึก
แต๋ว
ก็นึกก็ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องมีงานทำเราต้องเรียนต่ออีก
อืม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 คืออดทนมัน
ค่ะ ใช่ค่ะต้องอดทนต้องความต้องพยายาม
งานรอเราอยู่แล้วด้วย อืมอืม จีจี้
ก็ท้ออยู่นะคะแต่ว่าบางครั้งหนูก็คิดว่าเออหนูอยากเป็นตัวอย่างให้น้องๆรุ่นต่อไปให้รู้ว่าเออมาที่นี่เราไม่ได้แค่มาเป็นแค่ผู้ช่วยแต่เราเป็นมากกว่าผู้ช่วยคือการให้กำลังใจ คนที่เราไม่เคยรู้จักเราให้ทำให้เขาหัน
เรามาที่นี่เราไม่ได้เป็นแค่ผู้ช่วยพยาบาล
ค่ะ
ค่ะ
เราเป็นมากกว่านั้น
ค่ะ
ค่ะ
เราทำตัวอย่างให้ทั้งรุ่นน้องแล้วก็น้องในครอบครัวเรา
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เราเอาสิ่งที่เราเรียนเนี่ยไปช่วยบ้านเราหรือคนรอบข้างเราได้
ค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายนี้มีน้องๆอยากจะฝากอะไรกับไหมมีอะไรจะพูดไหม
ก็
เดี๋ยว
คือในกรณี
เรียน
เราก็สามารถเรียนตรงนี้ได้
ได้ ได้
ครับ
คือเรียนถ้าเรียนต่อไปเรื่อยๆ
ทั้งวิทย์ อืมทั้งวิทย์ทั้งศิลป์
อืม
เรียนได้หมด
ได้
คือไม่ว่าไม่ว่าคุณจะจบอะไรมา
ค่ะได้ทั้งหมด
คุณมาเรียนที่นี่ได้
ค่ะ
แล้วคุณได้ความสามารถได้วุฒิได้งาน
ได้ ค่ะ
แน่นอน
ค่ะ
ถูกต้องนะ
ได้เรียนต่อด้วยค่ะ
อ่าได้เรียนต่อด้วยอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ได้เรียนต่อค่ะ
อ่ะเรา
หนูเหรอคะหนูอยากฝากถึงทางบ้านว่าการเรียนผู้ช่วยมันไม่ได้ต้อยต่ำไปกว่าเรียนในมหาลัย
จีจี้ อืม
ถึงผู้ช่วยเราก็ยังได้เรียนในมหาลัยอยู่แต่แล้วเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยดีที่สุดค่ะ
อืม อืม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 เรามีอะไรจะฝาก
ใช่
ค่ะก็อยากฝากทางบ้านนะคะคนที่สนใจอยากเรียนผู้ช่วยพยาบาลค่ะที่เมธารักษ์การบริบาลค่ะเรียนจบแล้วมีงานทำแน่นอนค่ะมีเงินเดือนแล้วก็ได้เรียนต่อปริญญาตรีในสายที่ตัวเองต้องการด้วยค่ะ
ใช่
อันนี้ผมคิดค่าโฆษณานะ อ่ะแล้วแล้วเรา
ก็ฝากถึง คนนะคะที่อยากเรียนการพยาบาลหรือผู้ช่วยการพยาบาลทุกคนนะคะ
อืม
ก็มาที่โรงเรียนเมธารักษ์การพยาบาลได้ค่ะ
อืมขอบคุณมากครับและขอบคุณน้องๆขอบคุณน้องๆนะครับ วันนี้รายการ วาไรตี้ทีน วาไรตี้มันๆของคนที่ยังมีไฟและหัวใจเป็นทีนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมเป็นคนรักเอ่อรักดนตรีใช่ไหมครับ แล้วแบบอยากศึกษาเกี่ยวกับการอัดเสียงบันทึกเสียง
ครับครับ
ผมเริ่มเรียนไปเรื่อยๆแล้วผมคิดว่ามันมันไม่ใช่ครับวิทยาศาสตร์มันยากมาก
อืมอืม
สำหรับตอนนั้นผมแบบโหแบบ กุมขมับครับตอนนั้น
ถ้ามองในพวกผมคือเป็นคนตลกอะครับพวกผมอะจริงก็ชอบหนังอะไรก็ชอบ comedy
เออตอนนั้นผมแบบไม่รู้เรื่องระบบกองถ่าย
อืม
รู้แต่อย่างเดียวคือแบบ เขาสั่งกูมาอัดเสียงนะ
อืม
อัดแม่งอย่างเดียวเลย